มาดูเรื่องต่อมาค่ะเป็นอีกงานบุญหนึ่งที่เมื่อวานนี้เราก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันไปนะคะกับงานมุทิตาสักการะอายุวัฒนมงคลนะคะครบรอบแปดสิบปีพระราชพิสารสุธีค่ะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมานะคะ เมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานผ้าไตรน้ำนำสงฆ์นะคะแล้วก็เครื่องสักการะและเครื่องไทยธรรมพระราชทานถวายแด่พระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายธรรมยุตเนื่องในโอกาสเจริญอายุอายุวัฒนมงคลนะคะครบรอบแปดสิบปีนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ที่ผ่านมาค่ะพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกอิทธิศักดิ์ศรีสังนะคะประจำสำนักพระราชวังพิเศษระดับสิบค่ะได้เชิญผ้าไตรนำสงฆ์นะคะแล้วก็เครื่องสักการะและไทยธรรมพระราชทานค่ะถวายแด่พระราชพิสารสุธีเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายธรรมยุตเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคลครบรอบแปดสิบปีที่ศาลาอาวุธปัญญานุสรณ์วัดทุ่งโพนะคะตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์โดยมีพระเถรานุเถระนะคะเข้าร่วมงานนะคะแล้วก็มี ผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์นายปิยะพิจนำนะคะผู้พิพากษาหัวหน้าศาลข้าราชการตลอดทั้งศิษยานุศิษย์ร่วมพิธีกันจำนวนมากค่ะซึ่ง ในวันที่ สิบแปด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะเนื่องในโอกาสเจริญอายุวัฒนมงคล แปดสิบ ปีพระราชพิสารสุธีนะคะซึ่งก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์นะคะฝ่ายธรรมยุตนะคะอยู่ที่ วัดทุ่งโพนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งโพด้วยนะคะซึ่งพระราชพิสารสุธีค่ะ เจ้าคณะจังหวัดบุรีรัมย์ฝ่ายธรรมยุตนะคะเป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งโพนะคะอุปสมบทเป็นพระภิกษุเนี่ยเมื่ออายุ ยี่สิบเอ็ด ปีนะคะเข้ารับการอุปสมบทเป็นพระภิกษุนะคะซึ่งก็ โดยมีพระราชวุฒาจารย์นะคะหลวงปู่ดุลนะคะเป็นพระอุปชานะคะพระราชวรคุณนะคะเป็นพระอนุสาวนา พระอนุสาวนาจารย์นะคะณวัดบุรพารามนะอารามหลวงที่จังหวัดสุรินทร์นะคะแล้วก็ได้รับฉายาว่าอาวุธปัญโยนะคะซึ่งก็ลำดับสมณศักดิ์นะคะของหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดฝ่ายธรรมยุตนะคะในปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ค่ะเป็นพระครูสัญญาบัตร เจ้าคณะอำเภอชั้นเอกนะคะในราชทินานามที่พระครูธรรมประเวทีนะคะในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ค่ะเป็นพระครูสัญญาบัตรเจ้าคณะอำเภอชั้นพิเศษในราชทินานามเดิมนะคะห้าธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ค่ะเป็นพระราชาคณะชั้นสามัญในราชทินานามที่พระประสาทสารคุณนะคะ ในวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะเป็นพระราชา คณะชั้นราชนะคะในราชทินานามที่พระราชพิสารสุธีปรีชาศาสนกิจยติคณิสรบวรสังฆารามคามวาสีนะคะซึ่งปัจจุบันค่ะหลวงพ่อท่านก็อายุแปดสิบปีแล้วนะคะก็ยังอยู่ที่วัดทุ่งโพนะคะวัดทุ่งโพตำบลอีสานอำเภอเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ของเราเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีผู้ไปร่วมงานศิษยานุศิษย์นะคะไปร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวนะคะที่วัดทุ่งโพนั่นเองนะคะ